โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะฮะ อันนี้ติดค้างไว้ตรงที่ระบบ Card Manager นะครับ อันนี้มีอยู่อย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงสำหรับเรื่อง ตู้เติมเงินนะระบบเติมเงินก็คือการทำโปรโมชั่น อันนี้ หลังจากที่ผมกดปุ่มด้านหลังเครื่องนะฮะเข้าการตั้งค่าโปรโมชั่น อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่100 บาทเนี่ยจะบวก 10นะซึ่งจะเพิ่มจะลดด้วยปุ่มนี้นะบวกลบเนี่ยนะครับ เนี่ย แล้วก็ 500 จะบวก100นะเช่นเดียวกันเพิ่มลดด้วยค่าบวกลบตรงนี้นะซึ่งเพิ่มได้อีกนะเราอาจจะเป็นว่า 300 เป็น35 อะไรอย่างเงี้ย1,000อะไรนี่ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่า100กับ 500 เท่านั้นนะฮะอันนี้ก็แต่ตามความต้องการของลูกค้านะครับหลังจากเราตั้งเสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าเมนูหลักนะฮะมันก็จะกลับไปที่ระบบเติมเงินเหมือนเดิม เรื่องหนึ่งที่ลืมพูดถึงไปก็คือ ต้องการอะไรมั่งสำหรับระบบนี้คำว่าต้องการนี่ก็คือว่าเขาอาจจะสงสัยว่าต้องมี WiFi มี Internet มีอะไรหรือเปล่าสำหรับระบบนี้เราไม่ใช้ WiFi นะเพราะฉะนั้น สัญญาณ Internet อะไรไม่ต้องใช้เลยนะคุณสามารถซื้อไปติดตั้งแล้วก็เสียบไฟใช้ได้เลยโดยมี 3 ตัวเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูก set up เป็นระบบ network ของเราเองนะครับไม่ใช้สัญญาณ Internet ไม่ใช้ WiFi นะไม่ต้องกลัวว่าจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องนี้นะครับยกเว้นในกรณีที่ลูกค้าต้องการระบบหลังบ้านคือการรายงานนะฮะ ซึ่งมันสามารถส่งสัญญาณ การ ทำรายการของมันเนี่ยนะฮะขึ้นระบบ Internet ได้สำหรับลูกค้าที่ต้องการรายงานพวกนี้นะฮะก็ต้องจำเป็นต้องมี Internet แต่จะใช้เพียงช่องเดียวนะมันไม่ต้องให้ทุกตัวมันมี IP ของมันอันนี้ คือมี Internet ช่องเดียวนะฮะสำหรับ เก็บ report เก็บรายงานไอ้ transaction ทุกรายการที่เกิดขึ้นของการทำรายการพวกนี้นะฮะเพื่อให้เจ้าของดูหรือสำหรับคนที่ไม่ต้องการอะไรหรือคืออยากดูเงินอย่างเดียวนะฮะก็คือไม่ต้องสนใจก็มาถึงก็เปิดเก๊ะดูเงินนะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องใช้ Internet ติดตั้งง่ายๆเลยไม่ต้องมีความรู้ไม่ต้องลงโปรแกรมไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะเสียบไฟใช้ได้เลยระบบ Plug and Play นะฮะ ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องระบบ Card Manager นะฮะ ซึ่งอันนี้มันจำเป็นสำหรับระบบที่ใหม่ๆเริ่มต้นเนี่ยเราได้บัตรมาเนี่ยมันยังไม่ได้ลงทะเบียนนะเจ้าของต้องทำการลงทะเบียนเป็นบัตรเปล่ายังไม่มีข้อมูลนะ ในที่นี้ของผมนี่ผมลงทะเบียนบัตรเรียบร้อยหมดแล้วนะเราก็สามารถ เข้าไปดูยอดเงินเนี่ยอันนี้คือการเติมเงินแบบเขาเรียกแบบอะไรแบบ manual คือใช้มือเติมนะเมื่อกี้จากคราวที่แล้วเนี่ยยอดของบัตรใบนี้เหลือ460นะครับ อย่างเงี้ยเราเจ้าของหรือพนักงานเติมด้วยมือได้ ในกรณีที่ระบบเติมเงินตู้นี้เสียนะฮะหรือว่ากรณีลูกค้างอแงเงินไม่เข้าแล้วเราตรวจสอบแล้วว่ามันไม่เข้าจริงๆ เราอาจมาเติมให้เขาด้วยมือได้ โดยที่สแกนไปปุ๊บเนี่ยเราก็กดยอดไปที่เราจะเติมนะครับ อันนี้สมมติผมเติมไปอีก 40 บาทให้มันเป็น 500 แล้วกันนะครับ เมื่อถูกต้องเราก็กด confirm นะก็จะ500 ปุ๊บเรากดกลับไปที่หน้าหลัก ถึงตอนนี้เงินก็จะเข้าไปในนี้เป็นยอด 500 แล้วนะฮะเราสามารถไปเช็คที่ระบบเติมเงินได้นะครับนี่ยอด 500 บาทนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องลงทะเบียนบัตรก่อนนะครับ กรณีที่บัตรใหม่ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนเนี่ยนะฮะเราเข้าไปแตะเนี่ยมันจะขึ้น Error นะ มันต้องทำการลง เดี๋ยวผมจะแสดงการยกเลิกก่อนแล้วกันนะบัตรใบนี้ผมยกเลิกไปนะฮะอันนี้หมายเลขบัตรเราก็สแกนปุ๊บนะครับเนี่ย ถ้าเราตกลงว่าจะยกเลิกบัตรใบนี้เราก็กด confirm นะครับ confirm ปุ๊บแล้วก็กลับ เนี่ย เมื่อกี้มันผมยังไม่ confirm มันยังไม่โอเคนะเดี๋ยวผมลองใหม่อีกรอบ confirm มันต้องขึ้นโอเค เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วบัตรนะกลับหน้าหลัก อันนี้ผมลองไปสแกนจากตู้เติมเงินดูนะฮะเนี่ยมันจะขึ้น error ก็คือบัตรไม่ได้ลงทะเบียนนะจะไม่โชว์ยอดไม่ทำอะไร การลงทะเบียนเราก็เข้าไปที่เมนูหน้าแรกนะฮะ กดลงทะเบียนปุ๊บแล้วก็แตะบัตร เนี่ยมันก็ถ้ามันทำสำเร็จมันจะโชว์หมายเลขบัตรนะครับแต่เงินในนี้จะถูกลบไปหมดนะฮะ เงินกับคะแนนสะสมจะถูกลบไปหมดเป็นศูนย์นะฮะ เดี๋ยวผมไป ดูที่ระบบเติมเงินนะเนี่ยเจอแล้วแต่ว่ายอดเงินไม่มีคะแนนไม่มีนะครับอันนี้คือการลงทะเบียนบัตรนะครับ ยกเลิกบัตรดูไปแล้วนะ เติมเงินดูไปแล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมใส่เงินให้เขาไว้นะตรงนี้ ใส่ไปสัก100 100นะครับ แล้วก็กลับไปหน้าหลัก นะ ทุกรายการที่เกิดขึ้นนี่นะฮะถ้า ลูกค้าต้องการระบบหลังบ้านนะที่คุยเมื่อกี้ว่าต้องมี Internet อะไรพวกนี้ นะฮะก็สามารถทำได้แต่ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะฮะสำหรับคนที่ต้องการไอ้ฟังก์ชันนี้นะฮะไอ้เรื่อง รูปแบบของการรายงานแล้วก็ พวก report ในรูปแบบต่างๆเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปให้ดูนะฮะเพราะว่าอันนี้จำเป็นต้องแยกไว้เพราะบางลูกค้าบางคนเขาไม่ต้องการความยุ่งยากไม่ต้องการดูอะไรทั้งนั้นส่วนมากจะเป็นเจ้าของเขาเฝ้าเองเขาก็ไม่ต้องการระบบรายงานระบบหลังบ้านนะมันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปนะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ถามหากันมามากนะครับเรื่องฝากแต้มนะครับ อันนี้จะส่วนมากก็จะเป็นพวก ตู้คีบตุ๊กตานะฮะกับพวกร้านสะดวกซัก เพราะเขาจะมีโปรโมชั่นการใช้งานเขาจะให้คะแนนสะสมเพื่อจะไป แลกของไปรับรางวัลไปเป็นส่วนลดคราวหน้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะอันนี้ผมก็ทำระบบนี้ขึ้นมาซึ่งแบบเดิมเนี่ยถ้าเป็นร้านคีบตุ๊กตานี่เขาจะใช้สมุดจดเอาซึ่งมันล้าสมัยมันไม่ค่อยชัวร์ด้วยนะมันต้อง มันมีโอกาสผิดพลาดเยอะพูดง่ายดีกว่านะต้องให้ลูกน้องที่แบบไว้ใจได้อะไรพวกนี้ เรื่องอื่นๆไม่พูดถึงแล้วกันนะอันนี้ทำความเข้าใจกับระบบนี้แล้วกัน ถ้าเราจะทำการฝากแต้มเหมือนเดิมนะเรากดบัตรเข้าไปก่อนนะครับอันนี้จะไม่มีอะไรเลยเนี่ยบัตรตัวนี้ก็คือยังไม่มีคะแนนสะสมเลย สามารถ กดคะแนนฝากด้วยมือได้นะมันจะมีบวก10บวกทีละ10กับบวกทีละ1นะเนี่ยแล้วลบทีละ1ลบทีละ10นะครับอันนี้ผมสมมุติว่าฝากสัก90แต้มแล้วกันนะเมื่อทุกอย่างถูกต้องกดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับสู่หน้าหลัก นะมาดูคราวหน้าบัตรใบนี้ก็จะมี มันก็จะมีคะแนนสะสม90แต้มนะเนี่ย เห็นไหม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วน แลกแต้มก็คล้ายๆกันนะแต่อันนี้จะไปเป็นทำการลบนั่นเอง สมมุติว่าลูกค้า เอาบัตรมาบอกว่าจะแลกคะแนนสมมุติว่าของที่เราให้แลกเนี่ยมันมูลค่า50 บาท50หรืออะไรก็แล้วแต่เรียกเป็น point หรือเป็นแต้มอะไรก็นะฮะ เรากดถูกปุ๊บเหลือ40นะกลับหน้าหลัก นะเราให้ของให้รางวัลอะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วมันก็ใบนี้จะเหลือ40แต้มดูได้ที่นี่ก็ได้นะดูที่ระบบเติมเงินนะมีคะแนนสะสมเหลือ40ยอดเงินเหลือ100นะฮะ ก็อะไรก็ประมาณนี้ นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในกรณีที่เราไม่อยากกรอกคะแนนด้วยมือนะครับ เนี่ยตรงนี้เราสามารถใช้กล้องตัวนี้ได้นะฮะ ใช้กล้องตัวนี้แต่อันนี้ต้องรอพัฒนาอีกสักระยะหนึ่งนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ทำไว้เพื่อกรณีที่บางทีเขาไม่สะดวกมาจิ้มจิ้มเราสามารถสแกนเราจะเอา QR code ติดที่ตัวสินค้าหรือตัวอะไรที่เขาต้องการ ฝากหรือว่าต้องการแลกนะฮะเราเอากล้องนี้สแกน QR code มามันจะขึ้นตรงนี้เลยเพื่อความรวดเร็วในการทำงาน อันนี้ก็มันมีอยู่แล้วนะฮะระบบนี้แต่อันนี้ผมรีบรีวิวออกมาก็เลยยังไม่ได้ สาธิตให้ดูนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันว่ามา ฟีเจอร์ของมันก็จะมีระบบกล้องแล้วก็มีระบบสแกนการ์ดอันนี้ก็เป็นกล่องต้นแบบเช่นเดียวกันนะมันจะดูไม่สวย กล่องจริงๆของมันมันจะเป็นเอ็นนอนมันทำไม่เสร็จนะอันนี้สั่งทำไปแล้วก็ไว้เดี๋ยวตัวนี้เสร็จก็คงจะมารีวิวในรายละเอียดอีกครั้งนะฮะในฟังก์ชันต่างๆที่โชว์เนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะเพิ่มเติมอะไรได้เยอะแต่ผมยังคิดไม่ออกอันนี้ใครมีไอเดียอะไรก็ลองเสนอกันมาดูนะฮะว่าอยากจะได้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมสำหรับระบบ Card Manager นะฮะ อันนี้ก็ฝากลูกค้าไว้แล้วกันว่าต้องการอะไรตรงไหนติดต่อมาได้นะฮะหลังไมค์มาได้ ระบบนี้เราทำการ์ดให้ด้วยนะอันนี้ไม่ต้องกลัวว่าไอ้การ์ดไปทำที่ไหนอะไรยังไง นะเราทำให้เรียบร้อยส่งแบบมานะฮะเรามีเครื่องพิมพ์สำหรับระบบนี้ให้พร้อมนะครับ ก็ ฝากพิจารณาดูนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะในคลิปหน้าจะสาธิตการนำตัวพวกนี้ไปติดตั้งกับเครื่องจริงๆนะแล้วดูว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคครับขอบคุณครับ